แชมเปี้ยน แล้วก็สุดที่รัก นี่น้องหมูแคระนะครับ เอ้ยอย่าดิ้นสิมาเที่ยวไทยมาเที่ยวไทย วันนี้นะครับเราพามาเที่ยวกันที่จังหวัดนครปฐมตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่คาเฟ่หมาแมวแล้วก็น้องหมู Dog Country Cafe นะครับ ก็คือที่นี่อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะ มาได้แบบว่าไม่ต้องจองเลย มาหาน้องหมาน้องแมวแล้วก็น้องหมูอูดอูดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีโปรโมชั่นหรือมีอะไรยังไงบ้างเนาะ แล้วนี่ครับเราก็ใส่เอี๊ยมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับน้องหมากันไป นี่นี่นี่เราจะได้ถ่ายรูปกับน้องหมาตัวใหญ่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับน้องหมาตัวใหญ่นี่นะครับนี่นะครับ แล้วตอนนี้นะเราก็ถ่ายรูปกับน้องหมาเฮอร์คิวลิสนี่เป็นหมาตัวใหญ่สุดเลยโอ้ดูดิน่ารักเราหน้าเหมือนกันโอเค หลังจากที่เราถ่ายรูปกับน้องหมาเฮอร์คิวลิสเสร็จแล้วนะนี่ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปไปเล่นกับน้องหมาพันธุ์เล็กนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยน้องหมาอยู่ในช่วงทานอาหารอยู่เนาะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเล่นกับน้องหมาข้างใน ก็คือที่มาที่นี่นะครับก็คือเขามีทั้งหมดสามโซน มีโซนหมาเล็ก หมากลางแล้วก็หมาใหญ่ ซึ่งหมาใหญ่ก็ประมาณเมื่อกี้แต่ว่าเขาจะปล่อยรอบแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง พร้อมกับหมูแคระเนาะแล้วก็นี่มาที่นี่เขาก็จะมีเอี้ยมให้เรา แล้วก็จะมีถุงมือ เอี้ยมนี่ก็ให้ใส่เพราะว่าการเวลาแบบว่าขนขนน้องอ่ะจะติดเสื้อผ้าเราเนาะอันนี้ก็ไว้สำหรับเวลาสัมผัสโดนน้องเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อครับผมไปแล้วตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นไปดูโซนน้องแมวนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวไปดูโซนน้องแมวกัน ตอนนี้นะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องที่มีน้องแมวเยอะเต็มไปหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยหัวใจจะวาย
หัวใจจะวาย
แล้วตอนนี้นะน้องหมาตัวเล็ก ก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปเล่นกับน้องหมากันดีกว่า อันนี้นะครับน้องหมานี่เยอะแยะมากมายเลยครับดูอุ้ยน่ารักน่ารักโอ้ยดูดีน่ารักอ่ะจุ๊บจุ๊บ น้องหมาน่ารักมากๆเลย โอ้ยคือแบบน้องหมาที่นี่น่ารักมากๆอ่ะ อ่ะไอ้พูนะ คือแต่ละตัวนี่น่ารักสุดๆเลยครับ นี่แล้วนี่ครับ น้องหมาสีขาว ตัวใหญ่มาก น่ารักสุดเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ ไงเรา จับขาได้ปะเนี่ย ขอจับขาได้นะ สวัสดี นี่ เราทักทายกัน ฮัลโหล อันนี้ครับ เราก็ถ่ายรูปกับน้องหมา โอ้โห แต่ละตัว เราเป็นคนนะเว้ย นี่ เรียงเลย โซดา นาเดีย แชมเปี้ยน แล้วก็สุดที่รัก โอเคครับผม ตอนนี้นะครับ เขาก็จะกำลังปล่อยน้องหมูแคระนะครับฮอลแลนด์ เดี๋ยวรอดูกันที่นี่นะครับเขามีให้นมแล้วก็สามารถอุ้มถ่ายรูปได้ ค่านมคนขวดละ ยี่สิบบาทเนาะ เดี๋ยวรอดูกัน นี่นะครับ แล้วก็นมให้น้องหมูนี่ขวดละ ยี่สิบบาท มันเป็นนมแพะนะครับ เราจะป้อนให้กับน้องหมูตัวเล็กๆนะครับ ที่เพิ่งคลอด แล้วก็เราสามารถอุ้มน้องถ่ายรูปได้ด้วยโหยตื่นเต้น นี่เราไม่ต้องไปถึงเกาะไผ่เกาะอะไรเกาะหมูแล้วเนี่ย เรามาที่คาเฟ่นี้เราก็ได้อุ้มหมูแล้วเนาะ โอเค
มันไม่กัดค่ะอุ้มได้เลยค่ะ
อ่าอ่าอุ้มช้อนสุด เออ มาแล้วลูกมา เอ้ย อย่าดิ้นสิลูก ความค่ะ อุ้มความความอย่างเงี้ยครับ อ๋อ อ๋อ อุ้มความ อ๋อ อุ้มความ เอานมไปไหนแล้วลูก อ๋อ นี่นี่นี่เราอุ้มได้ อ๋อ อ๋อ นี่นะครับ เราก็สามารถอุ้มน้องหมูได้แล้วนี่ นี่น้องหมูแคระนะครับ นี่ เราสามารถให้อาหารให้อะไรน้องได้นะ แต่ว่าต้องเป็นนมนะนี่ แล้วเวลาอุ้มเราอุ้มได้นะ อย่างเงี้ยเห็นปะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราให้นมน้อง อันนี้นะครับ เราก็จะป้อนนมน้องหมู นมกินนมกินนมกินนมลูกกินนม เออ โอเค
แกแกตั้งกล้องไว้แบบนี้แล้วตัดไปลง YouTube อะเชื่อไหม คน อันนี้คือเกิดอะไรขึ้นหมาเหยียบใส่
มาเยี่ยวไข่มาเยี่ยวไข่มาเยี่ยวไข่ สัมภาษณ์หน่อย นั่งยังไงให้หมาเยี่ยวใส่ตีนเนี่ยโอ๊ย เที่ยวแล้วไม่เที่ยวหมาด้วย
เอ้ย
และเวลามาที่นี่นะครับถ้ามาวันธรรมดาเนาะหัวละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนี่ เราก็จะได้เครื่องดื่มนี่นะครับ คนละหนึ่งแก้วเนาะแล้วก็สามารถเล่นได้กับทั้งน้องหมาน้องแมวน้องหมูเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะกลับจากคาเฟ่หมาแล้วนะนี่ เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเราด้วยนะครับ และรอดูว่าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ โอเคครับ บ๊ายบาย